กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม Paedudnam อีกแล้วนะครับผมนะในคลิป vlog อีกแล้วนะครับผมนะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าใน part แรกเราได้ให้อาหารอัตโนมัติน้องไปนะครับแล้วทีนี้มันเกิดอุบัติเหตุบางอย่างนะครับมันขี้มันขี้มันขี้บนหลังคานะครับ
<laughs> No, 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 no.
ขี้แบบขี้แตกเลยอ่ะเป็นเม็ดๆออกมานะครับก็คือจะทำแบบเขาเรียกว่านะที่ขี้อ่ะอืม
จะซื้อบ้านให้มันให้มันขี้ในบ้าน
หมายมันจะมีแบบเขาเรียกอุโมงค์ของมันอ่ะอุโมงค์อย่างนั้นอ่ะ
ทำขี้
ทำขี้ <laughs> เข้าใจเรียกนะอันนี้เป็นร้านเออต้องบอกเลยว่าชื่อว่าร้านหมวยเพชรนะหมวยเพชรอยู่ที่ปลวกแดงเป็นร้านขายอาหารสัตว์กับร้านขายปลาด้วยนะครับเดี๋ยวลงมาดูกันดีกว่านะท่านผู้ชมโอ้ยนี่ไงมีปลาน้อยด้วยผมมีแผนอยากเลี้ยงปลาเหมือนกันนะครับ
ปลูกต้นไม้ดีกว่า
ปลูกต้นไม้ดีกว่า เราจะเอาไปในนี่ครับเป็นถ้ำถ้ำอึวันถ้ำอึขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับเออคือในครั้งที่แล้วนี่ผมก็ได้ทำการแบบซื้อพวกแบบของกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ารักไปปะแล้วก็อาหารโรมัสที่ผมได้โชว์ไปอะแต่ครั้งนี้คือเรามาเจอนี่ครับเออมันเป็นกระบะทรายแมวใหญ่นั่นเองครับผมนะราคาอยู่ที่สามห้าศูนย์นะครับ
ถามได้นะครับถามได้ครับครับผม
ขออนุญาตนะครับพี่ เออแนะนำกระบะทรายหน่อยครับ
ก็เป็นไซส์นี้ก็ได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ผมว่ามันก็น่ารักดีอย่างเงี้ยมันก็จะออกเป็นรูปแมว
Okay.
เห็นไหม
อ๋อ
อ่า ก็น่ารักแต่ว่าถ้า
แล้วอันนี้กับอันนี้ต่างกันยังไงอันนี้มันจะแบบ
แค่ทรงครับผมเหมือนกันใช่
หลุมๆใช่ไหมครับ เฮ้ยพี่เพิ่งจะเคยเห็นข้างบนอย่างเงี้ย
อย่างนู้นไหม
เอาสีอะไรเธอ ไม่สีเขียวเจ้าเนโกมามูชิเนี่ยนั่น
หรือว่าจะเอาแค่นี้พอ เอาแล้วเราตักตักไงอ่ะ
อันนี้ไง
ถ้าตักก็เปิดอย่างนี้ได้ครับนี่
อ๋อ ยกข้างบนได้โอ้โห
ดีจริงปะวะ
หรูจังอะเนี่ยเนี่ยหรูเลยอะ
ดูก่อนดูก่อนนี่ได้
เหมือนเหมือนแบบว่าที่ที่นั่งขี้บ้านเราเลยอะ <laughs> ยันโดดอันนี้คือนั่งยองๆอันนี้ก็แบบแบบนั่ง
นั่นไง
ชักโครกเหรอ
เออนั่งชักโครก
อะไรส้วม วี ไอ พี
เออ
เอานี้เหรอ
เออเปิดอย่างนี้เรื่อยๆเธอเนี่ยมีกระจกด้วย
มีหลายสีนะครับอยู่ข้างหลังบ้านก็มีครับ
เดินเข้าไปอะ
มีมีมีหลายสีเอา
เขาสีชมพูป่ะ
สีชมพู เอาสีอะไร
โอ้
นี่คือครั้งสุดท้าย
โอ้ยพี่ผมผมผมได้มาดูคลังเลยผมเกรงใจจังพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เออเอาสีอะไรดีเอออยากได้ทุกสีเลย
ลองมาดูได้
เอาสีเดียวพอ
แมวจะรู้ไหมว่านี่คือกระบะทราย
ต้องลองต้องซื้อดูลองลองดูเออสีดำก็สวยนะเธอพูดถึง ดมยังไงเหรอ
ต้องดมกลิ่นดิเพราะว่าทรายแมวแบบบางอันมันมีกลิ่นไม่เหมือนกัน
อุ้ยโคตรหอมเลยพี่ลองกินดิ
เออ บ้าเหรอ
ลองได้ครับ
ไอ้ก้อนๆนี่คือขี้เปล่า
เหรอ ขี้แมวเหรอครับมันเนี่ย
ไม่ใช่หรอก
ให้พัง เอาให้พังไปเลย
ฟังกันขี้อะไรอยู่
ขอบคุณมากครับ
<laughs> แบบเก็บกลิ่นไงรีวิวกลิ่นไงเอาขี้แมวมาใส่ตรงนี้
บ้า
อันนี้อ่ะเท่าไหร่ครับถุง
นี่
อันนี้อันละร้อยห้าสิบบาท
ถุง โอเคครับ
เดี๋ยวผมให้
ไปเราไปใส่ทรายแมวกันครับทุกคนครับ Gotcha, bitch. อาหารเป็นไงบ้าง โอ้ อาหารของฉัน
Okay.
เหมือนมีคนเอาไม้มาแทะด้วยนะ ไม้สมุนไพรของน้องนะครับ นี่เขาแทะเล่นไป
ไม่อะไร
ไม้กัญชา
เออดี
เสียว เราจะวางไว้ตรงไหนดี ส่งงูนดีกว่านะ
ลองขึ้นไปเหยียบบนนี้ได้ไหม
นะ
เนี่ย เหยียบได้เหรอ เฮ้ย ไม่ได้ละ
เนี่ยเหยียบอยู่
ไม่ได้
เนี่ย
เออขึ้นมาเออ
เหยียบอยู่
ทำเพื่ออะไรเนี่ย
อ่ะลองให้ดูไง เขาก็เห็นมึงถามกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไง อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้คืออะไรเขาแถมมาให้เหรอ
ใช่เอาไว้แบบ ยังไง
อืม
ครั้งที่แล้วไปซื้อเขาก็แถมให้ แล้วพี่เขาก็แถมของมาให้ด้วย
ใช่เหรอ
ใช่เป็นขนมอาหารแมว
เขาแถมจริงอ่ะ
แถมมา
ไม่แถมเยอะจังอ่ะ
นี่สิก็มันเป็นแบบ not for sale ห้ามขาย
อ๋อคือเข้ามาซื้อของเขาก็แถมไปแล้ว
ใช่ขอบคุณมากเลยครับ สาม สอง อุ้ยหอมความจริงมันห้องแมวห้าร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็โอเชียนร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยบาทพอดี อ่ะ ส่วนนี้เป็นขี้แมว
อืม
ตัก นี่
เราขี้ไปทิ้ง แล้วเยี่ยวอ่ะก็ไม่เป็นไม่มีปัญหามันจะ
เพราะมีกลิ่น
สลายไป
ใช่มันกบกลิ่นไง
ก็คือทำอย่างนี้
ถูก
แล้วดินนี่ใช้ได้นานแค่ไหน
ไม่รู้อ่ะอาหารมีในมีรู้
อ่ะ อ่ะงั้นเทไปอีก มันจะมานอนเล่นในนี้ไหม
เขาซื้อบ้านให้มันนะ
ไม่ต้องซื้อหรอก มันไม่มีบ้านอยู่แล้ว
เดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยซื้อนะ
มึงจะเลี้ยงมันเหรอถ้ามันตายอ่ะถ้ามันโดนรถชนอ่ะ
อยากเลี้ยง เสียใจ
ถ้ามันออกลูกมาอีกสักสิบยี่สิบตัว
ช่วยกูเลี้ยงด้วย
เออ ไม่เอา พอแล้วมึงจะกบมันเหรอ ให้มันนอนจมลงไปเลยนะ
ผมเคยเห็นไม่ได้ไหมฮะมันมันขี้ใช่ไหมหรือเยี่ยวไม่ใช่ไง
อืม อ๋อเคลียร์เหรอ
เออ
ขุดขุด
เลอะอย่างนี้ปะ
อะไร
มันจะเขียนเลอะอย่างเงี้ย
ไม่เลอะมันปิดอยู่แล้วไงเราปิดไว้อะ มันไม่มีทางกระเด็นอยู่แล้ว เฮ้ยเกียร์ดิเอาอันนี้เกียร์เนี่ยเอาเนี่ยเกียร์ให้มันเรียบ ทำปราสาทด้วยปราสาท อย่าเลยโอ้โห
ก็กูบ้าจี้เอง
ลองชิมได้ไหม
อย่าแดก
มีนกมีหนูอะไรมากินบ้างวะเนี่ย
หนูโดนกินหมด นกก็โดนกิน
แมวกินนะ
กินหมด
เออดีตอนแรกเราต้องแบบไอ้นี่ก่อนปะสอนมันอะเปิดเปิดไว้ก่อน
เออเออ
เอาครอบกลับเข้าไปก่อน ใส่เข้าไปให้แน่น
เนี่ยสมมติมันเหม็นใช่ปะเราก็ปิด แล้วตรงนี้กรองอากาศได้ข้างหลัง เนี่ย ดู ที่กรองอากาศ
มันไม่ใช่ที่กรองอากาศเหรอ
เออที่กรองอากาศใช่
ใช่เหรอ
กูมั่ว
แมวมันจะรู้ไหมเนี่ย ถ้ามันมีขี้เมื่อไหร่ก็โอเค
เรามาดูขี้กันดีกว่า
ไม่ถ้ามันมีขี้มาก็แสดงว่าโอเคมันรู้มันใช้ได้มันเป็นละแต่แมวจรอ่ะมันจะรู้หรอว่ามันไปขี้มันก็ขี้ไปเรื่อย ปกติมันขี้ตรงไหน ตรงนี้เหรอ กินกินตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ขี้ตรงนี้เลย
ง่ายๆ
<laughs> เออทีนี้ก็เดี๋ยว มาลองตรงนี้ขี้ใกล้กว่าตรงนี้
ใกล้กว่า
เออขี้ดีด้วยในดิน
นี่มันขี้ตรงนู้น
มันน่าจะรู้อยู่เว้ยแมวอ่ะถูกปะ
นี่ขี้ตรงนี้ด้วยรูตรงกลาง
แล้วก็ไหลลงไปเลย
ไม่ใช่มันมันมีที่ยืนอยู่ตรงกลางเป็นเหมือนว่ารางน้ำอ่ะ
อ๋อ ไม่ทีนี้มันก็น่าจะรู้แล้วเพราะปกติแมวมันน่าจะขี้ในทรายเว้ย
เหรอ
ถูกปะเพราะมันชอบเขี่ย มันน่าจะรู้พอมันเห็นทรายแล้วมันก็น่าจะ ปวด ปวดอึปวดชิงช่องมันก็น่าจะมา
นะ
มาฉี่ มาขี้ทิ้งไว้แล้วให้มึงเก็บ <laughs> ดีทีนี้แม่งมาแบบชวนเพื่อนมาปาร์ตี้กันบนเนี้ย <laughs> เฮ้ยกินเว้ย
ขี้เว้ย
กิน กินตรงนี้เสร็จแล้วก็เอ้ยปวดขี้มาเปิดซัดตรงนี้เลยโหแล้วพาเพื่อนมาลุมขี้กัน
สนุกว่ะไอ้เนี่ยชอบว่ะ
อะไรแล้วมันก็มาแบบปาร์ตี้เซ็กอะไอ้สัสโอ้โหสเต็ปเนื้อหมดอะโอ้โหทีนี้มึงท้อโอ้ออกลูกกันเพลินเลยมึง
เมียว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 
อะไร ปาร์ตี้เซ็กโอ้ยมันกระเด็นเลย แมวปาร์ตี้เซ็กอะโอ้โหโคตรเชี่ยเลย
ก็ขอบคุณมากๆอย่ายิงครับจนจบนะครับเพียงแค่คุณกด like subscribe นั่นก็หมายความว่าคนนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมเรียบร้อยแล้วครับผม แต่ครั้งที่แล้วที่ผมให้ถาดถาดถาดน้ำมันอะมันฉี่ใส่ถาดเลย แล้วอันนี้คือให้อันนี้มันมามันไม่ฉี่ละรอบนี้มันกินดีมันรู้แล้วว่าเป็นเอออาหารกับน้ำหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่คุณแม่มาละ คุณแม่มามาละนี่คุณแม่มี
เฮ้ย
เนี่ยดูดิฮะ
ไม่ให้น้อยจัง
อ่ะคือบอกน้อยพี่เบียร์บอกพอแล้วเราก็กลัว
ไหนที่ตักมันอ่ะ
นี่ไงอยู่ตรงนี้
เออพอแล้วแหละ
อ่ะสรุปพอ
อืม
อ่ะเอากัญชามาโรยให้ด้วย
โกยทำไม
โรยในที่มันขี้เหรอ
บ้าเหรอ
เรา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 โรยใส่อาหารมัน
มันจะกินไหม
ไม่รู้
มันเอาไว้ตรงที่นอน
อ่าโดนด่าแน่เลยอ่ะ
ใครด่า
คนดูด่าโง่ไม่รู้
จะด่าดิ เนี่ย อาจุ๋ยแมวฉี่ครับผม นี่น้องใช้กระดาษทรายเป็นด้วยนะไม่ได้สอนนะ ไงล่ะไงล่ะ <laughs> นี่น้องเรียบร้อยครับผมฉี่ <laughs> อันนี้เป็นไม้ตกแมว เนี่ยเดินเดินเดิน มันเล่นโหดเด้ล่ะ ดื้อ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 
อันนี้ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์นะครับไอโอป้ามาก่อนอันนี้เผือกเผือกมา เอาไปไหนอ่ะเออเอามันหัดดิ
มันใช้ไง
หัดมันดิ
เป็นไหมเนี่ย
ไอโอป้ายังไม่เป็นเนี่ย
เฮ้ยแอนแอน
เอาออนแอนมาเฉย มารวมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
ก็ป้ามันไม่เล่นเลย
เรียกว่าออนแอนชอบออนแอนชอบน้องน้องกุ๊กกู
กลัว
เธอออนแอนกลัวน้องกุ๊กกู เดี๋ยวออนแอนออนแอนจะมาชี้ป่ะเธอว่า
ไม่รู้
ออนแอนมาเยี่ยวดิ
กลัวป้า
ไปแล้วออนแอนกูไปแล้วออนแอนอยู่ห้องไหนไปแล้วครับออนแอนป้ากูโคตรเก๋าเลยมีแต่คนกลัวนะ
มันดูใครมันเนี่ยเอา
เอาเอาเด็กก็สะอึก
เด็กก็จะแอะออกมา
เฮ้ยหน้าเธอโคตรใสเลยอะ
โอ้ยไม่ได้แต่งหน้า
เหมือนแต่งหน้า ทำไมมันหน้าใสอะ
สภาพแบบเพิ่งตื่นอะ
แอนหน้าใสมาก ไปแล
กินเสร็จก็ไป้ไม่หันมามองด้วย
ว
นิสัยยังไงวะ
อ๋ออ๋อไอเวน
ต้องฉีดแล้วมั้งไอ้ฉีดฉีดเนี่ย ไม่งั้นมันจะเหี่ยว
เออต้องใช้อันนี้กันอ่ะมาใช้
แป้งกรอบ
ทำให้เสร็จให้ไม่มีประโยชน์ไปฉีดแล้ว
นี่หางานให้กู
ที่หาโอป้าดิ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เออ ฉีดเลย
แล้วก็มาเยี่ยวลงกูอีก นี่แหละ
เออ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 เอาดิ
เดี๋ยวมันเหงามันเหงาไปแล้วมันก็เหงา
ไปหาหาตัวตัวเมียเอาเอาไปเยี่ยวตรงนู้นอีกเดี๋ยวกูจะเดินไปตรงหลังคาแล้วไปฉีดให้มึงไม่ต้องเยี่ยว นี่อันนี้ตัวนี้นะครับที่เป็นคนขี้บนหลังคานั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง ที่ผมได้พูดไป <laughs> เดินมาแล้วก็ <laughs> นี่กินตรงนี้นะกินเสร็จมาขี้ตรงนี้
เขาเรียกว่ากินบนเรือนที่เราบนหลังคา
<laughs> ดี <laughs> นี่ที่มาของคำนั้นกว่าจะได้คลิปนี้ก็ประมาณสองวันได้นะ นะครับ ผมลาไปก่อนละกันเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนยังไม่ได้อาบน้ำสองวันเหมือนกันสกปรกชิบหาย
เขาบอกว่าแมวอีก
<laughs> แมวไม่อาบน้ำเลยนะแต่มันสะอาดไง
เดี๋ยวมันเรียกขนเห็นไหมล่ะ
เออเออ โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ
ฉันเหมือนกับคนที่ตาย วันที่ไม่มีเธอทำไมกูเจ็บช้ำ กูนั่งฟังเพลงรักเพลงอกหักแม่งทุกวันน้ำในตาของกูมันไหลออกมาทุกๆคำยังคิดถึงเธอตลอดเธอแม่งมุดหัวอยู่แหงวันไหนกันกูพำเพ้อถึงเธอตลอดเวลา ช่วงชีวิตที่ได้